คลิปนี้เป็นการฮาร์ฟเข้า บังคับให้ลูกเดินหน้าตรง จับลูกม้วนนิ้วหักข้อ ยกพ้นหัวไหล่ถึงหน้า แล้วทำการสะบัดขึ้นเพื่อให้ลูกหมุนตรง ลูกก็จะเดินตรงแบบนี้นะครับ ยกสะบัดเปิดข้อ ยกสะบัดเปิดฝ่ามือ ยกสะบัดเปิดฝ่ามือถึงหน้านะครับ แบบนี้ ดูนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลย ยกสะบัดเดินตรงนะครับ เราสะบัดเพื่อบังคับให้ลูกหมุนเดินตรงนะครับ ลูกที่ 1 ผ่านไป ลูกที่ 2 ยกถึงหน้าสะบัด ลูกก็จะหมุนเดินตรงนะครับ เป็นการบังคับให้ลูกหมุน แล้วก็หมุนในทางที่ตรงนะครับ เขาก็จะเดินตรง ลูกที่ 3 ยกสะบัดขึ้น เดินตรงครับผม ขอบคุณครับ